สรุปข่าวประจำช่วงเย็นในวันนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเรามาดูกันนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด การเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใด ๆ ในคลิปข่าวนี้นะครับจะเป็นไปตามความพึงพอใจของพี่ๆนักลงทุนนะนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงให้ดีทุกครั้งก่อนทำการลงทุนเลยครับ สนับสนุนโดย Forex for You ครับ ชวนเพื่อนเข้ามาเทรดกับเราในวันนี้ รับโบนัสฟรีทันทีมากมายตามภาพนี้เลยนะครับ และยังมีโปรโมชั่นประจำเดือนอีกมากมายเลยนะครับ ซึ่งนักลงทุนสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ในแคปชั่นที่ผมส่งให้นี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ XM ครับ เปิดบัญชีวันนี้รับรัดฟรีทันทีนะครับนักลงทุนโดยที่ยังไม่ต้องฝากเงิน เฉพาะลูกค้าใหม่เท่านั้นนะ และอย่าลืมว่า XM นั้นยังมีโปรโมชั่นประจำเดือนอีกด้วย Eightcap นะครับเปิดให้บริการมากว่า 13 ปีแล้วตอนนี้ Eightcap เองก็มีฟีเจอร์ใหม่สุดล้ำ AI Economic Calendar ปฏิทินเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยระบบ AI นะครับตัวอย่างฟังก์ชันเด่นๆ ก็คือ สามารถแจ้งผลกระทบของข่าวที่มีต่อตลาดได้ด้วยนะ และ Eightcap เองยังมีจุดเด่นก็คือค่าสเปรดทองคำที่ต่ำที่สุดเฉลี่ยเพียง 12 จุดเท่านั้น สายเทรดทองอย่าพลาดนะครับ จับตาโหวตเพดานหนี้โดยคณะกรรมาธิการสภาล่างสหรัฐ ประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐนะครับ สสเควินแมคคาร์ธีเรียกร้องให้เพื่อนร่วมพรรครีพับลิกันในสภา สนับสนุนร่างกฎหมายที่เขาร่วมกันผลักดันกับทางฝ่ายของเดโมแครตเพื่อให้เพิ่มเพดานหนี้ในความพยายามที่จะเลี่ยงไม่ให้รัฐบาลนั้นต้องผิดนัดชำระหนี้ซึ่งอาจจะส่งผลร้ายแรงต่อเศรษฐกิจได้ครับ การเรียกร้องเกิดขึ้นขณะที่คณะกรรมาธิการชื่อ Rules Committee ของสภาผู้แทนราษฎรนะครับมีกำหนดพิจารณาร่างกฎหมายความยาว 99 หน้าฉบับนี้ในช่วงบ่ายของวันอังคาร ขั้นตอนดังกล่าวนั้นเป็นกระบวนการก่อนนำกฎหมายมาพิจารณาเต็มองค์ประชุมของสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งมีพรรครีพับลิกันคุมเสียงข้างมากอยู่ ทั้งนี้นะครับฝ่ายประธานาธิบดีโจไบเดนของเดโมแครตแล้วก็ประธานสภาผู้แทนนายเควินแมคคาร์ธีแห่งรีพับลิกันคาดว่าร่างกฎหมายนี้จะได้รับการสนับสนุนด้วยเสียงที่มากพอก่อนวันที่ 5 มิถุนายนครับ ซึ่งเป็นวันที่กระทรวงการคลังสหรัฐ เคยระบุว่าเป็นเส้นตายที่สหรัฐนั้นอาจจะผิดนัดชำระหนี้ก้อนแรก หากว่าไม่สามารถกู้เงินเพิ่มได้ แม้ว่านายแมคคาร์ธีกล่าวว่าความตกลงนี้นะครับได้ดำเนินไปตามแนวทางอนุรักษ์นิยม แต่สสแนวคิดอนุรักษ์นิยมบางคนของพรรคเช่นชิปรอยนะครับราฟนอร์แมนซึ่งอยู่ในคณะกรรมาธิการ Rules Committee ยังคงสงวนท่าทีว่าจะยกมือสนับสนุนร่างฉบับดังกล่าวหรือไม่ ก็เลยเป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้ตลาดหุ้นนั้นปรับตัวลงในคืนที่ผ่านมาด้วยนะฮะเนื่องจากมีความไม่แน่นอน นั่นจึงจะต้องจับตานะครับเพราะว่าการโหวตเนี่ยจะเกิดขึ้นในคืนนี้แล้วจะเป็นการโหวตของสสสภาล่างก่อน หลังจากนั้นนะครับถ้าเกิดว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ร่างกฎหมายเพดานนี้ผ่านแล้ว แปลว่าตัวนี้มีโอกาสที่จะผ่านฉลุยเลยนะครับ เพราะว่าทางฝั่งของสภาสูงนั้นเนี่ยเดโมแครตหรือว่าพรรคพวกของประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยครองเสียงข้างมากอยู่ครับ ซึ่งอาจจะมีกำหนดโหวตในวันศุกร์นี้ อาจจะมีการเหลื่อมๆไปยังวันหยุดก็ได้ หากว่าวันศุกร์นั้นโหวตกันไม่สำเร็จนะครับ หรือว่าเรื่องของการโหวตต่างๆ ตั้งแต่สภาล่างเนี่ยมันมีการขยายระยะเวลากันออกไป หลังจากนั้นนะครับนักลงทุนครับเมื่อผ่านทางสวหรือว่าสภาสูงแล้วเนี่ยก็คาดว่าในสัปดาห์หน้านั้นจะถูกส่งต่อนะครับร่างกฎหมายไปยังทำเนียบขาวเพื่อให้ประธานาธิบดีโจไบเดนได้ทำการเซ็นจากร่างกฎหมายให้กลายมาเป็นกฎหมายเพื่อบังคับใช้กันสืบต่อไปครับ นี่คือสถานการณ์ที่เป็นอยู่ณตอนนี้นะครับทุกท่านขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ